สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพรกมลมูลคำ แผนกวิชาเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษซึ่งได้ดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประเภทที่ 2 ครูบุคลากรนำไปใช้และขยายผลดีเด่นค่ะ ซึ่งโครงการชีววิถีนั้นเป็นโครงการความร่วมมือระหว่าง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการดรโสภามะเครือศรีผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษที่ได้สนับสนุนให้ครูได้ทำโครงการชีววิถีในครั้งนี้ ครูภูมิใจทุกครั้งค่ะ เมื่อได้ยินคำว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นับเป็นมรดกอันล้ำค่าที่มีคุณอนันต์ ที่พ่อได้ฝากไว้ให้กับลูกได้เดินตามรอย นั่นคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และที่สำคัญนะคะ ต้องมีความรู้คู่คุณธรรม จึงจะสามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ครูได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินโครงการชีววิถี โดยการทำการเกษตรแบบธรรมชาติ เพื่อลดต้นทุนในการผลิต และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สร้างรายได้ ซึ่งเป็นอาชีพเสริมได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะลดการใช้สารเคมี ซึ่งทำให้อาหารที่เราได้มีคุณค่า มีคุณภาพ และทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง ลดมลภาวะที่ก่อให้เกิดพิษต่อสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญทำให้เรามีความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ครูจะพาไปชมโครงการชีววิถีที่ครูทำไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับครูนะคะก็ได้ทำโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ในขนาดพื้นที่ 1 ไร่นะคะ ซึ่งในการทำโครงการชีววิถีของครูนั้นนะคะ ได้ทำทั้งหมด 4 กิจกรรมด้วยกันนะคะ ทั้งด้านการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การประมง และสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับด้านการเพาะปลูกของครูนะคะ ก็จะมีการปลูกพืชนะคะ ทั้งหมด 79 ชนิดด้วยกันนะคะมีทั้งพืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผล และพืชสมุนไพรค่ะสำหรับต้นนี้นะคะเป็นต้นทับทิมจันทร์นะคะที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ซึ่งครูก็ได้ปลูกต้นฟิโลนะคะ เพื่อที่จะเลื้อยขึ้นนะคะ ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าสำหรับพื้นที่นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่ามีต้นฟ้าทลายโจรนะคะ ที่กำลังออกดอกนะคะ แล้วก็ติดฝักมีเมล็ดที่จะไปขยายพันธุ์ต่อได้ นี่ก็คือสิ่งที่ธรรมชาติให้มา ให้เกื้อกูลกันนะคะ และใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่าค่ะ ครูก็มีการปลูกต้นกาแฟไว้ด้วยกันทั้งหมดคือ 3 ต้นนะคะ เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้านะคะ ถ้าคนที่รู้จักครูนะคะ ก็จะทราบดีว่าครูไม่ดื่มกาแฟนะคะ แต่สิ่งที่ครูชอบนะคะ ก็คือกลิ่นหอมของดอกกาแฟนะคะ เวลาออกดอกมาจะเป็นดอกสีขาวเต็มต้นเลยนะคะ หอมมากชื่นใจนะคะ อย่าบอกใครเชียว จากนั้นนะคะ ครูก็จะมักสะสมนะคะ พืชสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็คือเปราะหอมซึ่งหาได้ยากมากเลยนะคะ ในทุกวันนี้ค่ะ ขยี้ดมดูนะคะ สดชื่นนะคะ และก็มีพริกนะคะ ซึ่งปลูกไว้กินเองที่บ้านนะคะ อยู่ด้วยกัน2คนแม่ลูกนะคะ แค่ออกผลผลิตแค่ต้นเดียวก็เหลือกินแล้วนะคะ และสิ่งที่ครูชอบมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือแคคตัสค่ะ หรือกระบองเพชรนั่นเองนะคะ ได้ใช้ EM ขยายนะคะ ในการผสมน้ำเพื่อที่จะฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นเพื่อให้เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ลดการใช้สารเคมีด้วยนะคะ จะสังเกตว่า ฟอกกี้ที่ใช้นะคะ ขวดนี้นำมา reuse นะคะ โดยใช้ขวดน้ำอัดลมหรือว่าน้ำดื่มของเราก็ได้นะคะ ซื้อแค่หัวฟอกกี้มานะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ สำหรับการเลี้ยงไก่นะคะ ตอนนี้ก็มีไก่อยู่ทั้งหมด 30 ตัวนะคะ เป็นตัวผู้สัก6ตัวนะคะ ซึ่งไก่ที่เลี้ยงก็เป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองนะคะ เวลาที่เราเลี้ยงนะคะ ก็จะมีการฉีดพ่นด้วย EM ขยายนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1,000 เท่านะคะ ฉีดพ่นทุกสัปดาห์นะคะ ถ้าวันไหนที่อากาศร้อนนะคะ ก็จะฉีดพ่นสัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ ซึ่งการให้อาหารไก่นะคะ ก็จะนำพวกเศษอาหารนะคะ ข้าวสารที่มอดขึ้นนะคะ ข้าวเปลือกนะคะ ที่ครอบครัวคือทำนาอยู่แล้วนะคะ เรื่องข้าวให้ไก่กินนี่คือไม่ใช่เรื่องลำบากเลยนะคะ ข้าวปลายนะคะ ตอนนี้ที่ไปถามที่ท้องตลาดนะคะ แค่ข้าวปลายก็ยังขายกิโลละ 20 บาทแล้วนะคะ ฉะนั้นต้นทุนในการเลี้ยงไก่นะคะทำยังไงเราจะไม่ต้องซื้อนะคะ เราก็ต้องผลิตอาหารให้ไก่ได้กินเองนะคะ สำหรับการเลี้ยงไก่ของเราก็สามารถที่จะเป็นอาหารเลี้ยงภายในครอบครัวของเราได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ น้ำที่เราให้ไก่กินนะคะ เราก็จะมีการผสม EM สดนะคะ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 200 ลิตรนะคะ วัสดุที่เราใช้ในการแขวนรางน้ำนะคะ เป็นเชือกไนลอนที่หาได้ง่ายๆทั่วไปเป็นไม้ที่มีง่ามตัดลงมาก็แขวนได้ค่ะ ง่ายๆเลยลดต้นทุนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เราก็จะมีการทำอาหารธรรมชาติเพื่อเลี้ยงไก่ลดต้นทุนในการซื้ออาหารนะคะ โดยการขุด หลุมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็หาไม้เนื้ออ่อนมาวางเรียงกันไว้นะคะ วางเรียงกันไว้เลยนะคะ จากนั้นก็ กลบนะคะ ชั้นที่2นะคะ กลบด้วยมูลสัตว์นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเราก็มีขี้ไก่กับขี้นกกระทานะคะ จากนั้นนะคะ ก็นำใบไม้กลบอีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้คือชั้นที่3เป็นใบไม้นะคะ แล้วก็กลบด้วย เศษกระดาษนะคะ หรือเศษลังก็ได้นะคะ กลบไปนะคะ พอจากนั้นนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ น้ำที่เรารดนี้นะคะ ก็ผสม EM ขยายลงไปด้วยเลยก็ได้นะคะ กลบไว้นะคะ จากนั้นก็เอาดินนะคะ กลบขอบไว้ เสร็จค่ะ ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะคะ การใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะคะ ในการ เลี้ยงแล้วก็ดูแลรักษาสุขาภิบาลนกกระทานะคะ ก็จะมีการฉีดพ่นด้วย EM ขยายนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ อัตราส่วน1ต่อ 1,000 เท่านะคะ ฉีดพ่น ทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละครั้งนะคะ ในคอกนกกระทาค่ะ สำหรับด้านการประมง มีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร ลึก 1 เมตร เลี้ยงจำนวน 400 ตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เลี้ยงไปได้ 2 เดือนแล้วนะคะ แล้วเราก็ ให้โยน EM บอลลงไปนะคะ เพื่อที่จะปรับสภาพน้ำแล้วก็สร้างแพลงก์ตอนพืชเพื่อเป็นอาหารธรรมชาติให้กับปลาของเราด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีอาหารที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ก็คือปลวกนั่นเองนะคะ เราก็จะให้เป็น อาหารปลาเพื่อเสริมจากอาหารที่ สำเร็จรูปนะคะ ถ้าในบ่อของเรามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ EM ขยายนะคะ เพื่อที่จะเทลงไปปรับสภาพน้ำแล้วก็ลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือ ปลาดุกที่เราเลี้ยงนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ครูก็ได้นำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเข้ามาใช้ในแปลงสาธิตแล้วก็ในครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะที่ผสม EM แล้วนะคะ แล้วก็ น้ำยาล้างมือนะคะที่มีส่วนผสมของ EM ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มียาสระผมค่ะที่นำเข้ามาใช้นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีการบริการธนาคาร EM เติมสุขนะคะสำหรับ คนใดนะคะที่สนใจที่จะมารับ EM ขยาย EM บอลนะคะหรือจุลินทรีย์ต่างๆนะคะที่เราผลิตขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะมาขอรับบริการได้นะคะในช่วงเวลาหลังจากเลิกงานนะคะ หรือหลังจากที่นักศึกษาเลิกเรียนแล้วก็สามารถขอรับบริการได้นะคะ แล้วก็ในช่วงวันหยุดราชการนะคะ ครูก็พร้อมนะคะที่จะให้บริการทุกท่านที่จะเข้ามา เลือกใช้ EM ของเราเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ต่อในครัวเรือนของท่านต่อไปค่ะ
ครูครับ ครูว่างไหมครับ ผมว่าจะขอ EM ไปใช้ครับผม ขอบคุณครับ
สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ ครูพร้อมและเต็มใจเสมอค่ะ ที่จะทำเพื่อสังคมและความสุขของส่วนรวมขอบคุณค่ะ